ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ของผมเนาะ ก็ไม่รู้ว่าแอดมินอีกท่านจะลงข่าวอะไรเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องของ รัฐบาล ขอไปครับไม่ใช่รัฐบาลนี่นายก ธุรกิจแห่งการท่องเที่ยวเนี่ยเขามี เขาเรียกว่าความคิดเห็นหรือไอเดียเนี่ยที่จะเสนอรัฐบาลแจกเงินสดในรูปแบบของคูปองเนาะจำนวน 5,000 บาทนะครับล้านใบเนี่ย ดึงดูดให้ นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะผู้สูงวัยเที่ยวในประเทศไทยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามารับฟังกันครับผมก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณ The Bangkok Insight นะครับสำหรับบทความนี้นะครับ ก็รัฐบาลเสนอ แจกรัฐขออภัยไม่ใช่รัฐบาลสิ เสนอแจกนะครับรัฐแจกคูปองเงินสดจำนวน 5,000 บาทนะครับล้านใบดึงสูงวัยเที่ยวไทยนะครับผม นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับเสนอกระทรวงการท่องเที่ยวแจก 5,000 นะครับในรูปแบบบัตรกำนัลเงินสดเนาะให้ผู้สูงวัยเนี่ยอายุ 55 ปีขึ้นไปจำนวน 1 ล้านใบนะครับเดินทางท่องเที่ยวเนาะ ในวันที่ 5 ตุลาคมนะครับนายธนพลนะครับผมนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศหรือสทน.กล่าวว่าทางสมาคมได้ยื่นเอกสารแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศต่อนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ และทำหนังสือ เรื่องเดียวกันถึงผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เนาะ โดยเสนอให้รัฐบาลใช้งบประมาณ 5,000 ล้านบาทสนับสนุนให้ผู้สูงวัยท่องเที่ยวโดยเฉพาะกลุ่มเกษียณอายุราชการที่ยังมีรายได้นำมาเที่ยวนะครับก็เหมือนเปิดในว่า คนที่เป็นข้าราชการแล้วเพิ่งเกษียณไปเนี่ยควรจะนำเงินมาท่องเที่ยวในประเทศไทย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็แจกเงิน 5,000 บาท รูปแบบบัตรกำนัลเงินสดนะครับ ทั้งนี้จะมีการเสนอเป็นการออกคูปอง Cash Voucher หรือบัตรกำนัลเงินสดนะครับ เพื่อเป็นส่วนลดให้กับผู้สูงวัยอายุตั้งแต่ 55 ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 16% ของประชากรไทย โดยแจกให้รายละไม่เกิน 5,000 บาทจำนวน 1 ล้านใบนะครับ กำหนดเวลาโครงการ 6 เดือนตั้งแต่พฤศจิกายนจนถึงเมษายนปีหน้าเนาะ 2564 เลยนะครับ การใช้คูปองดังกล่าวนำตัวอย่างมาจากไต้หวันนะครับ ซึ่งประสบความสำเร็จได้อย่างดีในการกระตุ้นท่องเที่ยวในประเทศ หลังจากพบว่าพฤติกรรมผู้สูงวัยเนี่ยมักเดินทางเป็นคู่หรือกับครอบครัวนะครับ ครั้งละ 3-4 คน อีกทั้งสามารถเดินทางในวันธรรมดาได้นะครับ อย่างไรก็ตามคาดหวังว่านะครับกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยจะนำเสนอแผนกระตุ้นการท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนตุลาคม และเสนอที่ประชุมศูนย์บริการสถานการณ์เศรษฐกิจสบสนะครับครั้งหน้าในวันที่ 7 ตุลาคมนี้นะครับผม เปิดรับนักธุรกิจเข้าไทย 1.1 หมื่นคน การเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังศูนย์บริการสถานการณ์แพร่ระบาด ของโรคไวรัสโคโรนาหรือโควิดเนี่ยนะครับสบสได้อนุมัติให้เปิดรับนักธุรกิจเข้าไทยรวมถึงผู้มีใบอนุมัติ ขออภัยครับรวมถึงผู้มีใบอนุญาตทำงานเดินทางข้ามประเทศเนี่ยเข้ามาจำนวน 10,000 กว่าคน นอกจากนี้ศบคนะครับยังได้อนุมัติให้มีนักท่องเที่ยวแบบ long stay นะครับหรือ กลุ่มพำนักระยะยาวโดยใช้ Special Tourist Visa นะหรือ STV เนี่ยซึ่งได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 แล้วนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยกลุ่มดังกล่าวจะต้องเข้ามารับการกักตัวในสถานกักกันนะครับ ทางเลือก คือ ASQ เนาะ 14 วันด้วยเช่นกันนะครับ ขณะเดียวกันนะครับในระยะเวลาที่รัฐบาล เห็นความจำเป็นที่ควร อนุญาตให้นักธุรกิจที่จะเข้ามาเจรจาและพิจารณาตัดสินในด้านการลงทุนหรือเข้ามาในประเทศเนี่ยเพิ่มเติมด้วยเนื่องจากเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับ อย่างไรก็ตามเนื่องจากนักธุรกิจกลุ่มดังกล่าวเป็นการเดินทางเข้ามาเป็นระยะสั้นนะครับจึงควรต้องมีมาตรการพิเศษในการ กำกับดูแลซึ่งเบื้องต้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้เตรียมนำเสนอมาตรการในการประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจ การพิจารณาการผ่อนคลาย การบังคับใช้มาตรการในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดซึ่งมีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยเป็นประธานเพื่อนำเสนอข้อสรุปเสนอท่านนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ประชุมศบคเนี่ยได้มีมติเห็นชอบมาตรการเปิดประเทศสำหรับนักท่องเที่ยว ประเภทพิเศษนะครับ STV เนี่ยแบบจำกัดจำนวนนะครับตามที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอ สำหรับเที่ยวบินแรกที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนี่ครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในประเทศคือกลุ่มนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนมาจากเมืองกวางโจวเนาะ จำนวน150คนเดินทางกับสายการบินแอร์เอเชียแบบเช่าเหมาลำนะครับ มาสนามบินภูเก็ตวันที่8ตุลาคมนี้นะครับผมก็รอรับได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับจะเดินทางเข้ามาเพิ่มเติมอีกในวันที่25ตุลาคมนะครับจำนวน126คนนะครับกับสายการบินไทยสมายนะครับ มาที่สนามบินสุวรรณภูมิจากนั้นวันที่1พฤศจิกายนเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มประเทศ แกนดิเวเนียนะครับ120คนมากับสายการบินไทย มาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิเช่นกัน นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับเดินทางเข้ามาพัก เป็นสถานกักกันกักตัวในปัจจุบันมีทั้งหมด3จังหวัดได้แก่จังหวัดชลบุรี นะครับผมบุรีรัมย์และ ภูเก็ตนะครับ มีห้องพักรวมกันกว่า300ห้อง โดยจำนวนที่มีโรงแรมที่ผ่านการรับรองและประกาศให้เป็น ALSQ เนี่ยแล้ว5แห่งนะครับและรอการตรวจเข้าเป็น ALSQ อีก1แห่งนะครับผมก็คือสถานที่กักกันโรคนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เกี่ยวกับเรื่องของ นายกสมาคมธุรกิจแห่งการท่องเที่ยวเนี่ยเขาได้เสนอ รัฐบาลนะครับให้แจกเงินสด 5,000 บาทในรูปแบบของคูปองนะครับ จำนวน1ล้านใบนะครับเพื่อดึงดูด คนสูงวัยเนี่ยมาเที่ยวภายในประเทศไทยนะครับ ผมโดยเฉพาะกลุ่มผู้เกษียณอายุข้าราชการนะครับผมที่ยังมีรายได้นำมากระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศไทยนะครับผม แล้วก็รอติดตามดูความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของ การแจกเงิน 5,000 บาทครั้งนี้ในรูปแบบของ เงินคูปองนะครับว่าจะผ่านร่างหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอติดตามนะครับก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ 5,000 บาทนะครับถึงจะเป็นในรูปแบบของคูปองเงินสดก็แล้วแต่นะ ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับก็สามารถเอาไปซื้อใช้เที่ยวนะครับผมหรือของกินอะไรยังได้อยู่นะครับ ก็ยังดีนะครับที่เขาเสนอ นะครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเสนอผ่านหรือเปล่าต่อนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็วันที่7ก็ต้องรอติดตามดูความคืบหน้านะครับ เดี๋ยวจะติดตามให้นะครับผมสำหรับในเรื่องนี้นะครับใครที่ชอบเที่ยวก็ มารอติดตามได้เลยนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ชอบเที่ยวนะครับผมอยู่บ้านเหงาๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอสุดท้ายนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการเงินเกษตรกรหรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชนหรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ